เห็นไหม พอสติมันเกิดมันจะประคองจิตดวงนี้ไปไต่ขึ้นไปเป็นลำดับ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 
อาจารย์แล้วถ้าหายใจเข้าพุทแล้วก็ หายใจ ออกโธได้ไหมคะ หรือว่า
คุณไม่มีทางลง ถ้าคุณทำอย่างนั้นคุณไม่มีทางลงเอกคตาไม่มีทาง
ไม่ได้ใช่ไหม
มันตีกัน
ต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง
คุณเข้าใจไหมมันหมายความว่าไงคุณต้องเข้าใจให้ชัดด้วยนะเวลาคุณมาปฏิบัติ อ่ะ แล้วเวลาเวลาคุณเดินจิตแล้วมันแสดงว่าคุณคุณยังไม่เคยลงลงสู่ความนิ่งโดยมีสติ ถ้าคุณลงสู่ความนิ่งโดยมีสติคุณจะแยกชัดเลยนะคุณจะรู้นะอ๋อจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณพุทโธมันก็พุทโธอย่างเดียวคุณจะเอาอย่างอื่นมาสับไม่ได้นะ ถ้าคุณเอาอย่างอื่นมาสับคือลมหายใจกับพุทโธมันคนละอย่างนะ ถ้าคุณ อ่ะตอนนี้คุณจับลมหายใจ อีกสักพักคุณว่าพุทโธเสร็จเลย
เอาไปพร้อมกันค่ะ
ไปพร้อมกันมันคนละเรื่องมันคนละอย่าง
มันคนละเรื่องด้วยเหรอคะ
คนละเรื่องเลย
หนูก็ว่ามันก็ไปพร้อมกัน
บอกนะ พุทโธเป็นบริกรรมภาวนา บริกรรมแปลว่าอะไร
ก็ท่องอยู่ในใจ
อ้าวสุดยอด บริกรรมแปลว่าท่องบท เหมือนคุณท่องคาถาเนี่ยเขาเรียกบริกรรมคาถา ว่าบ่อยๆว่ากระชับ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 เขาเรียกบริกรรม บริกรรมภาวนา บริกรรมคำว่าพุทโธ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 เพราะฉะนั้นคุณจะเอาไปก่อกับลมได้ยังไงอ่ะ มันเป็นบริกรรมภาวนา มันต้องให้ลงด้วยคำบริกรรมคือ สติต้องทันคำบริกรรมคือพุท พุทเนี่ยพอ อย่าพุทแต่ปากอย่างบอกแล้วไงถ้าคุณจะให้ทันสติทันพุทธันโธ คำว่าพุท มันสะเทือนถึงจิตคุณสะดุ้งหยงเลย พุทสะดุ้งหยงเออใช้ได้ โธก็สะดุ้งอ่านั่นใช้ได้แสดงว่าบริกรรมของคุณ มีพลัง แต่ไม่ใช่พอพุทจิตไปจับอารมณ์หายใจเสร็จเลยแล้วมันจะไปไปได้ยังไงมันคนละอย่างเลยลมหายใจนี่มันเป็นอีกระบบหนึ่ง เขาเรียกอานาปานสติสติทันที่ลมเห็นไหม พระเจ้าไม่ได้บอกสติทันคำบริกรรมนะ ถ้าอานาปานสติอานาปานสติสติกำหนด ลมหายใจเข้าลมหายใจออกสติมันต้องอยู่คาลมหายใจเข้าลมหายใจออก
หายใจสั้นหายใจยาว
นั่นแหละหายใจสั้นก็รู้ว่าสั้นหายใจยาวก็รู้ว่ายาวมันสติมันอยู่แค่นั้น คนละเรื่องกับบริกรรม แต่ถ้ายุบพองเป็นไร ไม่ใช่ ยุบพองเป็นอีกโอ้โหเป็นอีกอย่างหนึ่งสามอย่างนี้ไม่เหมือนกันเลยนะแต่คุณอย่ามาปนกันถ้าปนจิตคุณไม่ลงสู่เอกคตานะบอกก่อนนะ ฮะ ไม่ใช่ยุบพองมันเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวแห่งกาย เคลื่อนไหวแห่งกายนี่พุงแฟบพุงป่องนี่อ่าท้องแฟบท้องป่องนี่มันเป็นอาการไหวแห่งท้อง คุณต้องจับที่ความไหว แห่งท้อง สติคุณต้องไปจับตรงนั้น เห็นไหมฮะพอยุบ พอพุงยุบ <laughs> สติมันต้องทันที่ยุบมา พอพอท้องป่อง สติต้องป่อง <laughs> ไม่ได้มันจับที่อาการนะ นี่เห็นไหม บรรยายมันได้เห็นชัดไหมสามอย่างต่างกันยังไง คนละระบบเลยนะ จิตคุณมันจะมีผลกับจิตคุณนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปบริกรรมอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอานาปานสติก็คือ ถ้าคุณกำหนดลมหายใจเข้าออกจิตจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วเกิดภาพนิมิตขึ้นมา นิมิตอะไรก็ไม่รู้ล่ะทันทีที่คุณยกจิตขึ้นไปจับภาพนิมิต สมถะที่คุณได้คลายทันทีเลย เพราะจิตมันจะวิ่งไปจับนิมิต ภาพที่คุณเห็นน่ะ มันก็ไม่ลงสู่เอกคตา จิตมันสับสนเดี๋ยววิ่งไปจับนิมิตเดี๋ยววิ่งมาจับลมหายใจเดี๋ยววิ่งไปจับนิมิตมันจะเป็นเอกคตาได้ยังไง ถ้าคุณจะอานาปานสติสติคุณต้องอยู่ที่ลมหายใจอย่างเดียว อย่าไปเพ่งนิมิต นิมิตคือสิ่งที่จิต ทำให้เกิดขึ้น นิมิตของแต่ละคนต่างกันลิบลับไม่เหมือนกัน สุดแท้แต่ ในจิตใต้สำนึกของคุณมีอะไรรุนแรง ภาพนิมิตมันก็จะออกมาอย่างนั้น เหมือนเสมือนจริง เสมือนจริง นะ เขาถึงบอกว่า คนปฏิบัติสมาธิภาวนาขนาดนั้นสมถะขนาดนั้น สิ่งที่เห็นเขาเห็นจริง เขาเห็นจริง แต่สิ่งที่เห็นไม่จริง ครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายบอกหมดว่าอย่าเอาจิตไปจับนิมิต ไปดูได้เลย ในสายที่เขาบรรลุจริงเนี่ย เขาบอกว่าอย่าเอาจิตไปจับนิมิต นิมิตมันจะปรุงแต่งจิตคุณและกักคุณให้อยู่กับตัวนี้ ก้าวไปไหนไม่ได้ ติดนิมิตเขาเรียกว่าติดนิมิตแล้วก็ปรุงแต่งนิมิตมาหลอกจิตทำให้จิตคุณพัง ไม่มีประโยชน์ ก้าวข้ามดีกว่า ถ้าก้าวข้ามหมายความว่าไง ครูบาอาจารย์เจ้าเขาจะสอนตลอดว่าเห็นสักว่าเห็น อย่าอย่าไปจับเห็นสักว่าเห็นถอยมาใหม่ถอยมาแล้วเดิน พุทโธใหม่ <laughs> พุทโธไปด้วยสตินิมิตจะดับ ทำจนนิมิตดับ จิตนี้จะพาดขึ้นสู่สูงกว่านั้น เพื่อเข้าลงสู่ความเป็นอารมณ์เดียว นะ ถ้าคุณปฏิบัติถึงถ้าคุณผ่าน สมถะพวกนี้ผ่าน ผ่านฌานพวกนี้ เขามีของเขาเอง คุณไม่ต้องไปใฝ่ฝัน มันเป็นผลข้างเอาพูดง่ายๆมันไม่ใช่ผลโดยตรงมันเป็นผลข้างเคียงของการปฏิบัติ คุณได้แน่นอนแต่มันไม่ใช่ผล ที่พระพุทธเจ้าปรารถนา ถ้าคุณไต่จิตมาอย่างนี้ผลข้างเคียงมีแน่นอน แต่ร้อยทั้งร้อยพระอรหันต์ไม่ใช้หรอกฮะ ท่านจะใช้ไปเพื่ออะไร ถามว่าท่านจะใช้ไปเพื่ออะไรถ้าคนที่ปฏิบัติเพื่อบรรลุจริง เขาจะใช้ไปเพื่ออะไรเพราะเขาไม่ติดอยู่ในลาภยศสรรเสริญอยู่แล้วเขาไม่ต้องการให้ใครมายกย่องอยู่แล้ว ของจริงไม่พูด บีบคอก็ยังไม่พูด <laughs> ไม่รู้จะพูดไปทำไม เพราะมันไม่ได้ติดตรงนั้นแล้ว หนีด้วยซ้ำ หนีด้วยซ้ำไม่อยากจะอยู่ในแวดวงของคน เพราะอะไร มีแต่เอาอะไรไม่รู้มาปรุงมาแต่ง ตามแก้ตามเช็ดอยู่ตลอด นี่คือมนุษย์เนี่ย เพราะฉะนั้นปฏิบัติไปอย่าไปคิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ เอาเป็นเพียงว่าถ้าใครก็ตามปฏิบัติแล้วสติเกิด สติประคองจิตไปเอโกที่ปาวังถึงจะไม่เอโกแหละขอให้สติคุณเกิดได้เมื่อไหร่ สติตัวนี้มันจะตามชีวิตคุณมาในชีวิตปัจจุบันในขณะที่คุณออกถอนจากสมาสมาธิออกมาแล้วมาอยู่ในชีวิตของคนปกติธรรมดา สติตัวนี้จะมีค่ามหาศาลเลย นะเราเอาตรงนี้ดีกว่า เมื่อก่อนนี้เราเคยปล่อยจิตให้ไปตามอำนาจแห่งกิเลส ขาดความยับยั้งชั่งใจอยากได้แล้วแล้วก็ปรุงแต่งไปอยากได้อยากได้โอ้อันนี้ก็ดี ฮาเมสก็ดีหลุยส์วิกตังก็ดีโอ้ถ้าได้แขวนแล้วโอ้ฉันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้วาดไปฝันไป แต่วันหนึ่งพอคุณมาปฏิบัติพอสติคุณเกิด โอ้นี่เราเพ้อฝันเนี่ย สติมันเกิดขึ้นทันทีด้วยมันเตือนคุณเอง อ๋อคิดไปก็ไม่ได้ประโยชน์ มันไม่ใช่จริง <laughs> คุณจะปรุงแต่งอย่างเดิมเนี่ยสติมันจะตัดฉับเลยว่าอ๋อไม่จริง เป็นไปไม่ได้ เห็นไหม เราจะคัดจะกรองตัวเราออกมาจาก นามรูป นามรูปตัวนั้นก็คือ อัตตาไร้รูป ที่คุณสร้างขึ้นเองด้วยมโนภาพแห่งความคิด จิตนึกจิตหน่วง วิตกจริตนะนั่นแหละตัวนั้นนะนามรูป สร้างขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากทำให้กลุ้มทำให้คุณกลุ้มแล้วกลุ้มเล่า ทุกข์แล้วทุกข์เล่า แต่เมื่อวันหนึ่งที่คุณมาปฏิบัติจนสติคุณเกิด สติมันจะตามมาในชีวิตประจำวันของคุณและมันก็จะตัดตัวนี้บอกว่าโอ้ไม่จริงนะ เห็นไหม มันก็ทำให้คุณคลายทุกข์ได้ระดับหนึ่ง ไม่หมดหรอกคลายได้ระดับหนึ่งจนกว่าคุณจะไปรู้ทันมันว่านี่มันเป็นสภาวธรรมแค่นั้นเองเกิดดับเกิดดับเกิดดับปรุงแต่งเอง ให้ค่าเอง นั่นแหละมันถึงจะหมด นะ